โอเคพยายามลากมาจากตรงนี้ครับใช้ข้อศอกลากมาก่อนลาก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 ต้นคิดมาหน่อยแล้วก็ขึ้นแบบนี้ ดี ใช้ศอกดึงนะมือไม่ดึง สิบสองถึงสิบห้าทีพอแล้ววอร์มสักสามเซต
โอเค
จะให้เล่นแค่หนึ่งวิพอนะครับ อันนี้มา warm ก่อน แต่เดี๋ยวเล่นจริงท่านี้แหละครับคุณหมายแบบว่าอันนี้ให้ warm อีกสักเซตหนึ่งเพราะว่า warm ไปแล้วเซตหนึ่งเอ้ย
อ๋อ
warm ไปแล้วสองเซต
สองเซต เปิดท่านี้นะครับ
ใช่ครับ แขนงอแค่ไหนแค่นั้นครับ
ครับ ครับ
แล้วคุณหมานลองสักแปดที
ผม ผมว่าน่าจะหนักไปอยู่
ลองลองแปดทีก่อนถ้าคุณหมานรู้สึกว่ามันถึงสิบห้ายาก
ผมไม่ต้องเล่น
ก็ ก็เล่นเลยไม่ใช่ <laughs> ก็เล่นไปเลย
โอเค
สี่ ห้า หก ดีสะบักตามได้เจ็ดดีอ่ะถ้าถ้าใช่แล้วเล่นไปเลย
มาใช่แล้วโอเค
มาหายใจที่ต้องดีครับเอา quality เล็บ สิบดีที่สุด สิบเอ็ด ไปให้หมดเลยไปให้หมดเลยสอง ไม่ไหวก็เล็บไปเล็บสามไม่ต้องเล็บพอนะไปเลย สี่ สิบห้า โอเค คุณหมายคิดว่าถ้าเพิ่มเพิ่มไหวไหมไม่ไหว
หน้ากล้องไหวหมดเลยครับ
<laughs> แต่ว่าผมแนะนำเอ่ออ่ะลองดูห้าสิบอีกรอบนึงก็ได้หรืออยากไปลองห้าเจ็ดหรือจะลองหกห้า
ลองห้าเจ็ดเลยลองห้าเจ็ดเลย
อ่ะได้รอดู
หกห้าเกินไป หกห้าเกินไป
<laughs> โอเค
ห้าเจ็ดน่าจะได้อยู่ครับ
โอเคครับ
พักสักรอบน่าจะได้อยู่
ได้ครับไม่เป็นไรก็ลองดูอย่างที่ผมบอกว่า ถ้าสมมติยังไม่แน่ใจลองเล่นดู
อือฮึ
แต่ถ้าสมมติประเมินแล้วถึงสิบห้า
แต่เมื่อกี้เล่นจริงแล้วนะผมไม่วอร์มแล้วนะ
ใช่ครับผมว่าไม่ก็นับเป็นอ่านับเป็นเซตที่หนึ่งแล้วกันแต่ว่า
โอเค ได้ครับ
top หรือเปล่าเดี๋ยวดูอีกที หนึ่งกระชากแต่ยัง control ดิระวังปล่อยสุดเกิน ล้างไว้หน่อย สามทีไหวไหม สาม ทีเดียวพอโอเค
เดี๋ยวนะแป๊บนึงครับ
โอเคหายใจลึกครับห้าถึงสิบทีลองประเมินดูไม่ต้องรีบโอเคฟอสพอสไว้ก่อนก็ได้
โอเค
ก่อน ให้ถึง lower lat ดีให้หมดเลยคุณหมาเอาให้หมดเลยไม่ต้องสนใจ สาม กระชากไปสอง ทีเดียวทีเดียวทีเดียวได้อยู่ได้อยู่ โอเคพอ โดนไหม
ฮะ
ไม่แต่ผมแต่ผมชอบนะที่ที่คุณหมันฝืนกระชากเออไม่ต้องเป็นแบบนั้นแหละ
ครับ
อย่างน้อยได้แค่ไหนก็แค่นั้นแต่โดนอยู่ตลอด
โดนครับโดนโดนโดน เล่นไม่โดนไม่ได้
เอ้ย
ฝึกมาตั้งนานเล่นไม่โดนได้ยังไง
จังหวะ ห้าถึงสิบห้าได้ไปได้เลยนะไม่เป็นไรนะไม่ต้องไป strict มากได้กี่ทีครับ
เก้า
เก้าทีเหรอ ลองเลยพอเลย สิบ ความดีๆไปเลยไปเลยเส้นสุดท้ายแล้ว สอง ไปเลยไปเลยไปเลยสาม ใจเย็นใจเย็นกระชากหน่อยกระชากหน่อยสิบสี่ ทีเดียว เอาให้หมด จับกว้างเนี่ยผมจะบีบได้ในมากกว่าแต่ถ้าตรงเนี้ย
อืม
การยืดจะได้มากกว่า มือแค่ตัวถือน้ำหนักดี มองมองพอนะถ้าคิดว่าเพิ่มได้เพิ่ม บีบอีกบีบอีก บีบให้หยิบบีบให้นิ้วผมแตกอ่ะ โอเค อันนี้อันนี้
วอร์ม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 
อันนี้แค้นหรือเปล่า
ครับวอร์มวอร์ม
ยืดได้สุดถึงตรงนี้ ให้รู้สึกว่าสะบักจะหลุดออกจากหลังเลย เสร็จปุ๊บเวลาดึงก็บีบตรงนี้ก่อน ไม่ไหวกระชากครับคุณหมายช่วยมันนิดนึง หายใจอย่ากั้นหายใจดี ลองประเมินดูจะ rest pause หรือจะยังไง
เดี๋ยวนะ
ได้กี่ทีครับ
สิบสองครับสิบสองที
โอเค rest pause รอบหนึ่ง เอา fail เลยนะเอาหมดเลย
อือฮึ
เอาแบบเกินสิบห้าเกินสิบห้าไม่ต้องสนใจ บีบไปเยอะบีบไปเยอะ สี่กระชากช่วยหน่อยครับ กระชาก สามที สาม บี บีบีบีอย่างน้อยเก่งมันสอง ทีเดียวพอ โอเค คิดว่า top ไหม
คิดว่า top แต่ถ้าเพิ่มต้องมี อาจจะต้องมีคนช่วย
อ๋อโอเคไม่เป็นไรครับเอาอันนี้ดีกว่า
ครับ ผมผมห่วงว่ามันจะไม่บีบ
การเนี้ย top แล้ว
ครับ
ถ้าสมมุติเป็นปกติคุณป่านอาจจะ back off ใช่ไหมแต่อันเนี้ยผมก็มองว่าคุณป่านได้ถึงสิบสองทีแล้วมันเป็น
อ่าฮะ
target rep ที่เราสิบสองถึงสิบห้าผมก็มองว่าเล่นอย่างเงี้ยอีกรอบนึง แล้วคราวนี้ลองประเมินดูว่าจะ rest pause สองรอบหรือจะ rest pause แล้ว drop หรือจะ drop อย่างเดียวเลยก็ได้เดี๋ยวลองดู
โอเคได้ครับ
เล่น squeeze ธรรมดาสองเออสวยสวยสวยบีบอย่างนี้แหละดี ยืดก็ยืดให้สุดเลยนะ ดีสี่ ใจเย็น อ่า quality rep หก เจ็ด ช่วยมาหน่อยช่วยมาหน่อยแปดดี เก้า มา สิบคุณผ่านถึงคุณถึง ดีห้าทีลองเลือกดู จริงถ้าไปได้ไปเลยนะ สี่ ใจเย็นใจเย็นสาม สอง ทีเดียว ทีเดียว โอเคพอ เฮ้ยถึงนี่
ถึง
อาจจะเพราะว่า rest rest พักนาน
อาจจะพักนาน
ไม่เป็นไรครับโอเคเนี่ยอย่างเงี้ยสมมติอย่างเงี้ยถ้าเป็นเซตที่สามอ่ะผมก็มองว่า อันเนี้ยผมก็อาจจะไม่ให้คุณป่าน drop อาจจะเล่นอีกรอบหนึ่งแล้วคราวเนี้ยก็จะเป็น concept เดิมว่าดูหน้างานอีกทีหนึ่ง
โอเค
มันจะเหมือนเซตที่สองไหมว่าจะ rest pause จะ rest pause แล้ว drop หรือจะ drop หรือจะ half drop หรืออะไรเงี้ยมาค่อยดูทีเนี่ยอย่างเงี้ยคุณป่านก็จะได้เอาไปใช้อีกที
อืม โอเค
เพราะว่าถ้าไม่งั้นถ้าพูดทุกครั้งผมจะให้คุณป่านวางแผนไปเลยว่าเซตหนึ่ง top เซตสอง back off สาม back off อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่าฮะ
อันเนี้ยก็จะได้แชร์คุณป่านอันใหม่ว่าเออบางทีอยากให้ดู feeling ของร่างกายมากกว่า
ครับ มันบางท่ามันอาจจะสัมผัสไม่ได้ทุกครั้ง
อืม
อ่าพอพอนึกออกไหมครับ
ครับ
แต่ถามว่าอย่างที่โค้ชจับจับหลังผมอะ <coughs> ผมรู้สึกนะผมรู้สึกแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทุกครั้งที่จะรู้สึกว่ามันบีบเท่ากัน
อืมอืมอืม
การบีบของมันนึกออกไหม บางทีเราก็ต้องฮึบแต่บางทีเราก็ห่วงว่ามันจะฮึบเกินไป
อ่าครับครับ
นึกออกไหมฮะ
แต่ว่าแต่ว่าเมื่อกี้ไม่ได้มีอะไรมากเกินไปเลยนะครับ
ได้ครับ อ่าฮะ ครับ
แต่ว่าก็ต้องบอกว่าเหมือนที่ผมบอกว่าคุณอาจจะเป็นคนบีบแล้วมันไม่สุด
ครับ อืม
มันยังเหลือ space อีกนิดนึงซึ่งผมมองว่าเอาแค่เหมือน feeling ตอนเนี้ย
อ่าฮะ
ให้มันบีบลึกๆแค่นั้นก็พอ
โอเคได้ครับ
ไม่ต้องถึงขั้นแบบ มันผมเชื่อว่ามันยังไงมันไม่มีทางลึกไปกว่านั้นได้แล้ว
อ่าฮะ
ดังนั้นผมว่าใส่ให้เต็มที่ก็พอ
ได้ครับได้ได้เลย
ขอแค่ให้คุณป่านรู้สึกข้างในก็พอ
ครับไม่ถึงเพราะว่าถึงถึงแม้ว่าผมเล่นคนเดียวผมก็เล่นถึงอยู่แล้วไง
เอ้ยขิงก็ด้วย
เออใช่ผมก็เต็มที่อยู่แล้ว
โอเค เล่นนะครับที่ให้ทำ
เล่นท่านี่นะครับยืนเล่น ยืนเล่นเลยครับ
ใช่ครับผมเช็คให้ก่อนนะ
โอเค
ใจร้อนแท้
ผมกำลังดูองศาอยู่ยืนเล่นเนี่ย
เดี๋ยวนี้ลงมาเลยครับ เก้า สิบ กระชากช่วยไปหน่อยไปเลยไปเลยสิบเอ็ด ใจเย็นนะคุณภาพ สอง เชิญอกไว้อกสีไม่กระบอกอย่าดึงออกมาสาม สี่ ทีเดียว โอเค คิดว่าเพิ่มไหวไหม
น่าจะไหวครับ
ไม่เผื่ออยากพูดไงเผื่ออยากแบบเฮ้ยมันไม่สุดเลยผมขออีกอะไรได้ผมบอกได้ แต่เดี๋ยวผมก็จะดูหน้างานดีว่าโอเวอร์ไปไหม
ครับ คิดว่าผมควรจะพูดไหม
เนียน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  ดี บีบไปเยอะบีบไปเยอะยืดให้สุดคุณภาพ ให้หมดให้หมดขึ้นมา ใช้แต่กล้ามเนื้อนะครับ ดีให้หมดคุณหมายเอาให้หมด กระชากช่วยมันหน่อย control อยู่
เดี๋ยวนะ
ได้กี่ที
สิบเพียง
เลยพอรอบหนึ่งหายใจลึกไม่ต้องรีบครับ
ไปหมดตั้งแต่เล่นเวทเนี่ยนะหมอบอกโบท็อกหมดไว้ไว
<laughs>
ครับ
ผม ขอไปเรื่อยหน้าก็ยู่แล้ว
สอง แล้ว แล้วมีหน้ามาบอกว่ากลัวผมเล่นไม่ถึง ครับ
<laughs> เอาเราก็กลัวแบบว่าจะเก็บแรงหรือเปล่าเราก็กลัวไง
ไม่ผมใช้กล้ามเนื้อ ผมใช้กล้ามเนื้อหมด ถ้าพลังเหลือไปเราไปทำกิจกรรมอย่างอื่น
ออกกำลังกายวิ่งต่อ
ครับ เพียงแต่ว่าน้ำหนัก น้ำหนักของน้ำหนักตัวฮะ มันไม่ไม่ได้ลดขนาดนั้น
อืม
ผมวิ่งเยอะขึ้นแล้วก็การวิ่งผมดีขึ้น
อืม
เวลาโอเคขึ้นอย่างเช่นแบบผมซ้อม easy หัวใจผมเต้นเต้นดีมากในความเร็วที่มันมากขึ้น
อืม
ครับผมเก่งขึ้น
เอ้ย แต่หมายถึงว่าแต่คุณหมายก็ไม่ได้ไม่ได้ซ้อมไม่ไม่ได้ซ้อมวิ่งอะไรมากถูกไหม
บนลู่ครับ
แค่นั้นเลย
หลังๆหลังๆมาถ้าข้างนอกมีฝุ่นอ่ะผมจะวิ่งบนลู่
และเทคนิคทางแบบการซ้อมวิ่งเพื่อที่จะทำเวลาให้ดีขึ้นคุณบาทได้ทำบ้างไหม
ซ้อมมากขึ้นแล้วก็มีความเข้มข้นในแต่ละวีคมากขึ้นเช่น สี่ห้าวันอะไรเงี้ยครับหลังจากการเวท ผมก็ไปวิ่ง
อืม อ่า
อ่าอย่างน้อยก็สิบกิโล มีลงคอร์ดในอาทิตย์หนึ่งก็มีหนึ่งวัน
อืม อืม
ในการลงลงคอร์ดที่เราใช้ความเร็วอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ท้ายๆสัปดาห์ก็จะมี long run
อืม
แบบยี่สิบโลอะไรเงี้ย แต่วันไหนที่ week ไหนที่เล่นแบบเล่น high rep ผมก็จะ long run ไม่ค่อยไหว
อ่าเข้าใจ
ร่างกายผมระบมมากแล้วแบบผมแบบนอนนี้เลย ถ้า week ไหนที่ผมต้องลงแข่งจริงก็อาจจะมีการขอปรับโปรแกรมบ้าง
อืม
อาจจะเอาขามาเล่นแบบวันจันทร์ แต่ไม่เคยหยุดไม่เคยหยุดเล่นเวท ถึงแม้อาทิตย์นั้นจะมีแข่งก็ตาม
อ๋อ อ๋อ
หลายๆคนที่เป็นนักวิ่งบอกโอ้ week week ที่จะวิ่งไม่ต้อง weight พักล่างผมไม่พัก
ยืนไม่ถึงตรงนี้ มา อกสีไม่กระบอก ไปหมดไปหมด ช่วยมันก่อนกระชากมันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย rest pause สวย ถ้าไปต่อได้ไม่ต้อง rest pause เลยก็ไปต่อเลย come on เออสวย
เพิ่มได้เพิ่มได้
นี่
เพิ่มได้
สุดยอด
เพิ่มได้ เพิ่มได้แต่เซตนี้ warm ไม่ได้
เล่นจริงไปเลยเล่นจริงไป
แต่เห็นไหมครับคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมเล่นตรงนี้นะ บอกว่าเพิ่มได้ ข้ามตรงนี้ไปแล้วใส่ตรงนี้แทน
เอาก็เผื่อฝึกไง
แล้ว แล้วถามผมนะถ้าผมเล่นไม่ถึงก็บอก เป็นคุณคุณถึงไหมอ่ะ
ดึงเข้าลำตัว เจ็ด ดีไปก่อนไปก่อนได้แล้วครึ่งทางแล้ว
โอ้ย
ระวัง กระชากช่วยหน่อยกระชากช่วยหน่อย สิบ สิบเอ็ด กระชากสอง โอเคพอก่อน เล่นพอรอบหนึ่ง
ลมออกหูนะครับ
หายใจลึกนะครับไม่ต้องรีบ จากเนี้ยผมคิดว่าเซตต่อไปอะ drop ถ้าจะให้เล่นหนักนี้ผมว่าฟอร์มไม่ค่อยดี มันบีบลึกครับแต่ว่ามันลึกผมลึกผมว่าลึกได้กว่านี้
ครับ โอเค
อาจจะค่อยไปเล่นน้ำหนักนี้ตอน low rep ก็เดี๋ยวอันเนี้ยผมแนะนำคุณป่านใส่ไปเลยไม่ต้อง rest pause ไม่ต้อง force pause ไม่ต้องอะไร ใส่ยาวๆเล่นร้อยหนึ่งคุณป่านใส่ไปเลยยาวๆ
เซตที่สามเล่นแบบนี้เลยครับ อ๋อโอเค
คือถ้าสมมติคุณป่านจะ rep ไม่ถึงจะพักในระหว่างนั้นอ่ะ ผมให้สุดๆอ่ะสองถึงสามวิ
สองถึงสามวิ
แล้วคุณป่านต้องคุณป่านต้องเล่นแล้ว
อ๋อนี่คือเซตสาม
ใช่ครับมันมันมันคือผมไม่ได้ต้องการให้ rest pause หรืออะไรแต่เพียงแค่ว่า บางที กล้ามเนื้อยังมีแรงแล้วกันแต่เรามันเหนื่อย
โอเค ครับ
ผมก็เลยให้แบบพักได้แค่สองถึงสามวิแล้วค่อยเล่น ถ้าสมมติร้อยสิบห้า คุณป่านรู้สึกว่าจำนวน rep เนี่ยมันจะอยู่ใน target rep ที่เราตั้งไว้ไหมสอง มันจะ feel กล้ามเนื้อได้เหมือนร้อยหนึ่งไหม
ผมว่าพอๆกันนะครับ หมายถึงว่าแบบ เพราะว่าจำนวนมันลดลงถูกไหมครับ
นะฮะ
สักไม่เกินยี่สิบ feel ก็ก็อาจจะได้ ก็อาจจะได้
แต่จากที่ผมดูแล้วผมว่ารอบหน้าคุณหมานต้องร้อยสิบห้าพอผมว่าร้อยหนึ่งมันเบาไปหน่อย
ใช่ไหมครับ
ปล่อยขึ้นข้างบน ดี ศอกพยายามหนีบไว้นิดนึงนะครับให้รู้สึกว่ามันโดนดึงไปข้างหน้ารู้แหละว่าเคเบิลมันดึงขึ้นข้างบนแต่ปล่อยไปเหมือนข้างหน้าดี ดีแล้วดึงเข้าตรงนี้ไม่ดึงไปข้างหลังดึงเข้า lower lat ไว้ดี คุณภาพแล้วครับคุณภาพนะและบิดสะบักด้วยอย่าลืม ยืดให้สุด สวยนั่นแหละนั่นแหละ
น้ำหนักพอดีแล้วครับ
<laughs> น้ำหนักพอดีแล้วใช่ไหม
พอดี
ตอนปล่อย lean forward ไปหน่อยหนึ่งได้นะครับ ดี ดี โฟกัส part ล่างไว้ ดึงเข้าเหนือสะดือหน่อยเดียวมันดี ยืดที่สุดยืดที่สุดไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบขึ้นมา คิดว่า น้ำหนักใช่หรือยัง
อันนี้เพิ่มได้
อ่าดีครับ <coughs> เอาคุณภาพไปนะคุณมาน
ครับ
แม่กระตุกอย่างเดียวนะ <laughs> ผมมาเคยพูดคำหนึ่งแล้วผมรู้สึกว่าคำเนี้ยมีคนพูดเยอะว่าแบบมันยากนะก็คือผมบอกว่าอยากให้แบบ
ได้ครับ
ไม่ดูถูกตัวเองอะแต่ก็ไม่ได้อีชูโก้จนเกินไป
อ่ะฮะ
ซึ่งมันอยู่ตรงกลางซึ่งคนเขาก็บอกว่าก็ไม่รู้ว่า มันเบาไปหรือเปล่าจนดูถูกตัวเองหรือว่าก็ไม่รู้ว่ามันหนักจนอีโก้หรือเปล่าผมบอกเดี๋ยวถ้าวันหนึ่งมันเจอน้ำหนักที่ใช่มันก็จะพอรู้เองแหละ
ใช่เพราะว่าบางทีมัน เราเราเราเล่นอยู่ตลอดมันอาจจะมีการพัฒนาหรือว่าวันนั้นเราอาจจะเหนื่อย
ใช่ใช่
มันต้องดูวันสำหรับผมนะ ผมดูวันที่ เราเราเรา warm ก่อนอยู่แล้วครับ เพียงแต่ว่าเราจะรู้ว่า ไอ้เซตแรกที่เราเล่นไปอ่ะ
อ่า
มันจะยังไงมันจะหนักไปเบาไปหรือมันต่อได้ไม่ได้
อืมอืม
เราจะมีคำตอบให้กับตัวเองเองสำหรับผมนะ
อ่าฮะ
ครับ ผมผมเข้าใจตรงกลางมันคือตรงไหน แล้วโดยเฉพาะวันที่แบบขี้เกียจ วันที่ร่างกายอ่อนล้าแล้วไม่อยากมา แล้วแล้ววันนั้นมาออกเนี่ยผมผมรู้สึกว่าผมโอเคกับวันแบบนั้นเพราะอะไรรู้ไหมวันขี้เกียจส่วนมากเราจะนอนเราจะไม่อยากทำอะไร
อ่าใช่อ่าใช่
แต่เราแต่เราสามารถขยันในวันที่ขี้เกียจได้ลองคิดดูว่าแล้ววันไหนที่มัน fresh fresh
เออมันก็ดีกว่า
สบาย
ใจเย็นไม่ต้องรีบ แปด quality left เก้า สิบห้าที ห้า สี่ come on ใช้แต่กล้ามเนื้อนะครับไม่เอาแค่แรงนะ ให้หมด หมดยัง
หมดแล้ว
โอเค ไม่ก็บิวไง
โอเค
ผมก็ต้อง motivation คุณสิ
โอเคได้ หันมองฝับเลยว่าเหลือครั้งสุดท้าย
วันนึงว่ายังเหลือไง
โอเค
ดีอย่าให้ดัมเบลพัก สวย แต่ตรงนี้ดึงเยอะๆดี อย่าไปเกร็งคอนะครับ ใช้หลังใช้ข้างหลังดึง เกร็งมันขึ้นมาเออ ดี มา ดี โอเค โดนนะครับ
โดนครับ
ทำไมเสียงต้องอื้ออย่างเงี้ยเนี่ย ดี เอาให้หมดเลยครับอันนี้เอาหมดเลยนะ ไม่ต้องพักแล้วไปให้หมดเลย หายใจ เอาจนกว่าจะไม่ขึ้นครับ ไปเลยฝืนหน่อยกระชากช่วงนิดนึงเบาๆแต่ใจเย็นนะแต่ใจเย็นนะ ดี ปึ๊บ come on โอเค โอ้โหอย่างร้อน